สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตำรวจบุกยึดทรัพย์เป้ P miner หลอกลงทุนคริปโต หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านก่อนหนีหาย เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตำรวจและปปง.สนธิกำลังเข้ายึดทรัพย์เป้กิติกรเจ้าของ P miner คริปโตเคอเรนซีหลังจากที่มีคนเขาแจ้งความว่าถูกหลอกลงทุนคริปโตคาดว่ามีความเสียหายกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมผู้เสียหายได้รวมตัวนำหลักฐานมาแจ้งความที่ ดี เอส ไอ เชียงใหม่โดยหนึ่งในผู้เสียหายเปิดเผยว่านายเป้ได้เปิดกลุ่ม วี ไอ พี ให้คนนำเงินมาลงทุน หนึ่งล้านบาททั้งหมด สามร้อย คนโดยจะเป็นการฝากเงินเทรดเหรียญคริปโตและทำเหมืองคริปโตให้ปันผลตั้งแต่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายผู้ร่วมลงทุนกลับไม่ได้เงินคืนก่อนหน้านี้เป้ได้ออกมาแถลงผ่านทางหน้า เฟซบุ๊ก ว่าช่วงที่ผ่านมามูลค่าของเหรียญขาดทุนอย่างหนักในตลาดการลงทุนตามแพลตฟอร์มต่างๆทำให้บริษัทขาดทุนกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหรียญที่มีอยู่การขุดเหรียญต้องใช้ค่าไฟจำนวนมากทำให้การขุดไม่คุ้มค่าทางบริษัทขาดสภาพคล่องและไม่สามารถนำทุนสำรองมาใช้ได้ซึ่งสัญญาว่ามีแนวทางแก้ปัญหาคือให้นักลงทุนแจ้งเงินที่ลงทุนกับทนายของบริษัทเพื่อหาตัวเลขความเสียหายและหาทางเยียวยาบริษัทจะยังขุดเหรียญตามปกติและใช้โซลาร์ฟาร์มในการลดต้นทุนการผลิตและนำรายได้แต่ละเดือนมาคืนนักลงทุนทางทีมงานจะยังคงเทรดเหรียญต่อไปเป้ได้ทิ้งท้ายว่าตนไม่มีเจตนาที่จะโกงหรือหลบหนีและขอความเห็นใจจากนักลงทุนให้โอกาสทำงานเพื่อฟื้นตัวขอร้องนักลงทุนอย่าเพิ่งดำเนินคดีทางกฎหมายหากเกิดความเสียหายต่อตัวเองตนไม่สามารถดำเนินงานต่อไปได้ส่งผลกระทบบริษัทและส่งผลกระทบต่อนักลงทุนเองทั้งนี้เมื่อสำรวจใน เฟซบุ๊ก ของเป้จะเห็นว่าเจ้าตัวใช้ชีวิตอย่างหรูหรามีรถยนต์หรูอย่าง Lamborghini Harley Davidson Ferrari จอดอยู่หน้าบ้านใหม่และมีการแจ้งเตือนมาให้คนอื่นๆฟ้องตำรวจถึงธุรกิจคริปโตในขณะที่โพสต์สุดท้ายใน เฟซบุ๊ก ของเป้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุไว้ชัดเจนว่าตนต้องการที่จะขายรถยนต์ Ferrari Lamborghini และ Bentley เพื่อที่จะนำเงินไปใช้หนี้ขณะเดียวกัน เฟซบุ๊ก หน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ประกาศตั้งค่าหัว ห้าหมื่น บาทให้คนที่แจ้งเบาะแสที่นำไปสู่การจับกุมเป้โดยตอนนี้คาดว่าเป้น่าจะอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ